เดี๋ยวพี่ขอตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่จะกดแล้วนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับการไลฟ์สดเนาะ เด็กๆ รู้ยัง Facebook ของโรงเรียนเราคือเฟซอะไรคะ ไม่รู้จริงๆ หรือว่าเราแกล้งไม่รู้ นะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอ test ระบบเสียงนิดนึงนะคะ เราเป็นเพื่อนกับพี่ใน Facebook ยัง Facebook ของเราคือคำว่า nuienglish นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันนะคะ เรากำลังอยู่ในข้อที่ 10 นะลูก วันนี้เป้าหมายของเราคือการทำให้เสร็จในล็อกซ้ายของหน้าที่ 2 นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรากำลังทดสอบระบบเสียงอยู่ค่ะ และทำการแชร์นะคะ เรียบร้อยตอนนี้ทุกคนเอกสารครบนะ เราเปิดไปที่หน้าที่ 2 เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เด็กวันเสาร์นี้เป็นเด็กที่ดีนะเพราะว่าถ้าเป็นเด็กวันอาทิตย์นะเธอรู้ไหมบางทีเขาเรียนอยู่ในห้องและสิ่งที่เกิดขึ้นคือหรือว่าเขาดูจากไลฟ์สดอะพี่งงว่าเขาจะทำไปอย่างนั้นเพื่ออะไร <laughs> เราเรียนในห้องกันอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็เปิดดูจากไลฟ์สดค่ะ โอเค สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเสียงมาเต็มเนาะนะคะอ้าววันนี้เรากำลังทำข้อสอบใน part ที่เรียกว่าอะไรคะ in อะไรคะ interpretation อ่ะตัว G หาย interpretation พูดมา 3 อาทิตย์แล้วค่ะ interpretation แปลว่าการตีความดีมาก โดยคำว่า inter เป็นรากศัพท์แปลว่าอะไรคะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครตอบได้ น้องแจกันใช่ไหมลูก ไม่ใช่ พี่ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดว่าหนูตอบได้ inter แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะคำว่า inter ค่ะ เป็นรากศัพท์แปลว่าอะไรคะ ระหว่างน้องมีน อันนี้ได้ยินชัดว่าน้องมีนตอบได้ ทุกคนเราควรได้ว่าคำว่า inter แปลว่า ระหว่าง นึกถึงคำว่า international แปลว่า ระหว่างอะไรคะ ระหว่างประเทศได้ไหมนะคะinterpretation ก็คือการตีความเนี่ยมันก็ต้องอยู่ระหว่างอะไร ผู้ส่งสารผู้รับสารใช่ไหมประมาณนี้นะคะก็คือต้องมีการตีความอ่ะ เข้าใจนะข้อสอบประเภทนี้นะคะ interpretation หมายถึงการตีความคือเขาอ้าวไหนน้องหนูดีบอกมาซิข้อสอบประเภทนี้เขาจะให้เราทำอะไร รู้แล้วค่ะว่าตีความก็คือว่ามีประโยคมี statement statement แปลว่าอะไรคะ statement เฮ้ย statement คำว่า statement กับ status ไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ที่หนูดีบอกมันคือคำว่า status แปลว่าอะไรคะ status คืออะไรคะ สถานะที่แบบเวลาเราทำใน Facebook อ่ะ เป็นโสดไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมนี่คือลักษณะของ status ส่วน statement statement แปลว่าคำที่เรา ทำไมคะ คำพูดลูก statement คือคำพูดจำนะคะคำว่า state มีสองความหมาย อ้าว Nobel James state มีสองความหมายได้แก่อะไรบ้างคะ state หนึ่งแปลว่า state แปลว่า เอาใหม่ สถานะ <laughs> ลูกคิดคำ สถานะคือคำไหน ช่วยเพื่อนเร็ว status แปลว่า สถานะโนเบล ตั้งใจนะ ต่อมา statement แปลว่า state แปลว่าหนึ่ง United States แปลว่าอะไรคะ United States ลูก แปลว่าประเทศสหอะไรคะ สหรัฐ state แปลว่ารัฐ รอไม่เห็นอากาศถอสันฐานกับ state ยังแปลว่าคำ คำอะไรคะเด็กๆอ้าวช่วยบอกเพื่อนโนเบลหน่อยลูก state แปลว่าคำพูดดีมาก ตกลงโนเบล <laughs> state แปลว่าอะไรได้บ้างหนึ่ง รัฐกับ คำพูดสู้ๆและวันนี้เจมส์ interpretation แปลว่า ตีความเราต้องมีระบบสอน สอนมาข้างหน้าและสอนย้อนกลับไปข้างหลังนะคะสำหรับที่นี่อ่ะทีนี้วันนี้เรามาถึงตรงนี้สำคัญมาก การตีความเขาก็จะมีเรื่องคำศัพท์ถูกปะ คำศัพท์ที่เราต้องตีความ วันนี้เนี่ยเขามันมีคำศัพท์คำหนึ่งคือคำว่า forget นะคะ เดี๋ยวพี่ลบตรงนี้ก่อน การใช้ forget ใช้อย่างไร อ่ะเราดูนะ หนูจดนะคะลูก forget พวกนี้นะคะ remember แล้วก็เป็นคำว่า regret ได้ไหมคะ forget remember แล้วก็เป็นคำว่า regret นะคะ ได้ไหม เราจะมาดูวิธีการใช้กันอีกคำหนึ่งคือ stop ใครรู้บ้างว่าพี่กำลังจะสอน grammar เรื่องอะไรจาก 3-4 คำนี้อ่ะพี่ขอไปกันเรื่องความหมายกันก่อนนะ forget แปลว่า ลืม remember จำ พวกนี้ถ้าความหมายยังไม่ได้นี่ต้อง เอาตรงนี้ก่อนนะลูก ลืม จำ regret แปลว่า อันนี้อาจจะยากนิดนึง แปลว่า sorry เสียใจ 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 stop แปลว่า หยุดดีมาก ถ้าไม่รู้ stop นี่ อันนี้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะ ต้องได้แล้วนะ เออ วันนี้ไลฟ์สดของเราอาจจะมืดไปหน่อยเพราะอะไร เพราะว่าข้างนอกมันมืดแหละ เออ มันฝนจะตกอ่ะ มันก็เลยมืดไป แล้วพี่ก็รู้แล้ว รู้ตัวแล้วว่าเขียนเกือบตก จอด้านซ้ายขอใหม่นะคะ forget remember regret แล้วก็ อะไรอีกตัวหนึ่ง ใช่ วันนี้มันมืดเลยแหละ หน้านี่มืดเลยอะ re อะไรครับเพราะว่าเสียใจลูกซ้ำให้พี่อีกทีหนึ่ง regret และคำว่า stop อ่ะใครทายออกบ้างเราจะพูดถึง grammar เรื่องอะไร อันนี้เจอแน่ เร็วอายุอะไรลูกกำลังพูดถึงเรื่อง ing สุดยอด ต้นโอ๊กเออ แสดงว่าเป็นคนที่มั่วอย่างมีศิลปะมาก เราจะพูดถึง ing อ่ะ เด็กๆ ฟังนะ ปกติอะเวลาเรามีกริยาสองตัวใช่ไหมคะ เช่น เรามี want กับ drink คำมันจะต้องกั้นด้วยอะไรคะ ขนม อ่ะ หนูดีตอบแทนแล้วว่า สมมุติเรามีคำว่า want กับ drink กริยามันต้องกั้นกันด้วย to เป็น want to drink ถูกปะคำมันจะเป็นอย่างนี้ มี verb สองตัวจะกั้นกันด้วย to get นะคะ กั้นกันด้วย to นะลูก want to drink แต่ไอ้พวกเนี้ยค่ะ บวกได้ทั้ง to และ ing ค่ะ หนูจดไปแรงๆเลยค่ะ ข้อสอบชอบออกโดยคำที่มาเป็นอันดับหนึ่งลูกคือคำว่า stop stop ที่ยังไงโรงเรียนไหนก็ออก อนาคตเราจะมีอนาคตใช่ไหมลูก เราต้องจำไปนะอนาคตของเราต้องมี ฉะนั้นเราต้องจำคำพวกนี้ไว้ เพราะว่าถ้าหนูไม่เห็นวันนี้ อนาคตมันออกข้อสอบแน่นอน หนูดูความแตกต่างนะลูกนะ stop เนี่ย ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือเขาจะใช้คำว่า stop to smoke กับ stop smoking ต่างกันยังไง อันไหนแปลว่าเลิกบุหรี่บนหรือล่าง บนหรือล่าง ฮะ ข้างล่างลูก แปลว่าเลิก เลิกบุหรี่ เออ เลิกอย่างอื่น อันนี้คือเลิกอย่างอื่น เพื่อไปสูบบุหรี่ได้ไหมคะ อ้าว เออ ก็ โนเบลฟังใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวคนทางบ้านจะสงสัยว่าน้องโนเบลถามว่าอะไร น้องโนเบลเขาถามบอกว่า แล้วข้างบนเนี่ย อันเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับบุหรี่ใช่ไหม ตกลงว่ามันเกี่ยวยังไงกับบุหรี่ คือเราเลิกอย่างอื่นแล้วเราไปสูบบุหรี่ เออ น้องพลอยจดหรือยัง เราเลิกอย่างอื่นเพื่อจะไปสูบบุหรี่นะคะ วิธีการลูกให้หนูจำนะคะ ว่า เวลาเราเป็น to ลูก want to drink ดื่มน้ำยัง เออ ถ้าเป็น to อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ want to drink แปลว่าเราดื่มน้ำหรือยังคะ ฉันต้องการที่จะดื่มใช่ไหมคะลูก แปลว่าเราดื่มหรือยัง เรายังไม่ได้ดื่ม หนูจำไว้เลย to คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ ชัดเจนป่ะ ฉะนั้นเนี่ย stop to smoke คือเราหยุดอย่างอื่นอะเพื่อที่เราจะไปสูบบุหรี่ เข้าใจไหมคะ สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ ส่วนถ้าเป็น ing คือสิ่งที่เรา ทำแล้ว นี่คือลักษณะของ stop smoking คือเธอสูบไปแล้วอะแล้วเธอหยุด เข้าใจไหมคะ ก็คือแปลว่าเราเลิกบุหรี่อ่ะผ่านยัง โรงเรียนออกแน่นอน อันนี้เป็นข้อสอบที่แบบถ้าเป็น part ของอันนี้ grammar คือเรื่อง infinitive กับ gerund เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของการอ่านเอาตีความมันก็จะเป็นเรื่องของ interpretation ก็ได้ ผ่านนะคะ ผ่านนะลูก นะ stop to smoke กับ stop smoking นะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ผ่านจบนะ พี่ลบแล้วนะคะ นะคะ ก็คือให้จำว่า to คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ อีกทีหนึ่งลูก to คือสิ่งที่เรา ยังไม่ได้ทำขณะที่ ing คือ เราทำไปแล้วนะคะ อันนี้เราไม่ได้พูดถึง ing ที่แปลว่ากำลังนะ เราไม่ได้พูดเรื่อง tense นะคะ อ้าว ทันไหมทันไหมข้างหลัง ข้างหลังทันไหม ทันไหมลูก ได้อยู่นะ นะคะ อ่ะ ต่อ เรามาดูทีละตัวอย่าง forget มีให้ดูค่ะ forget to lock กับ forget locking forget to lock แปลว่า ล็อกหรือยังลูก ยังไม่ได้ล็อก อันนี้คือสมมุติว่าหนูแบบ ลืมที่จะล็อกประตูอะ สมมุติว่า ออกจากรถมาแล้วหนูก็เดินไปเลยแล้วหนูก็ไม่ได้ล็อกประตู เข้าใจไหมคะ forget to lock นะคะ แต่ถ้าเกิด forget locking แปลว่าอะไรคะ ล็อกหรือยังคะ Ing คือล็อกยังคะ ล็อกแล้ว ล็อกแล้วแต่ทำไมคะ แต่เราทำไมคะ เออ ล็อกแล้วแต่ลืม เข้าใจปะก็สมมติว่าพี่ล็อกประตูอะแล้วพี่ล็อกไปแล้วอะแล้วพี่ก็แบบเดินไปใช่ไหมแล้วพี่ก็แบบ เฮ้ยฉันล็อกหรือยังอะแล้วก็กลับไปใช่ปะแล้วก็แบบ อ้าว ล็อกแล้ว เคยเป็นไหมลักษณะนี้เป็นไหมเฮ้ย ฉันทำยังอะเออ เหมือนกับเป็นพวกที่แบบย้ำคิดย้ำทำแล้วเฝ้าถามตัวเองว่า เฮ้ย ฉันล็อกยัง เข้าใจไหมโดยส่วนใหญ่อะข้อสอบมันจะเป็นอันที่หนึ่ง I forget to lock ก็คือว่าไง ลืมที่จะล็อกอะเข้าใจปะเอาใหม่นะคะ อันเนี้ยคือลืมที่จะไปล็อกประตู แต่อันที่สองอะ locking มันคือล็อกแล้วใช่ป่ะ ล็อกแล้วแต่ลืม โอเคไหมคะ เนี่ยคือข้อสอบลักษณะสไตล์ของการทำ multiple choice มันจะออกลักษณะแบบนี้ ผ่านปะคะ เออ นะคะ forget to lock กับ forget locking นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ อันนี้คือคำที่บวกในทาง ing และทาง to นะคะ อ่ะ คราวนี้มาที่คำว่า regret สมมุติว่าพี่เนี่ย จะบอกโนเบลว่าโนเบลสอบตก เออ เออ ใช่ไหมพี่จะใช้คำว่า regret to tell หรือ regret telling to tell ถูกต้อง พี่ต้อง regret to tell I regret to tell you that you failed the exam เพราะว่าตอนนี้พี่บอกโนเบลยังไม่ได้บอกเป็นสิ่งที่พี่จะบอกเข้าใจปะเคลียร์ไหมคะ regret to tell ก็คือว่าเสียใจที่จะบอกว่ามันต้องดูว่าอ่ะสรุปสรุปของสรุปของสรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่าในตัดคะ to ทำหรือยังคะ to คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำคือสิ่งที่จะทำถูกปะเออส่วน ing คือทำยังคะ เออทำแล้ว โอเคไหมนะคะ ต่อมาเหมือนกันค่ะกับคำว่า remember remember to lock แปลว่าพี่ล็อกประตูยัง to เออ ล็อกยัง to lock remember to lock to ทำยัง to ทำยัง ยังไม่ได้ทำ พี่จำได้ว่าเนี่ย เดี๋ยวพี่จะต้องไปล็อกประตู I remember to lock the door โอเคไหมคะ เออ นี่คือจำได้ว่าเดี๋ยวจะไปทำสิ่งนี้ ส่วนถ้าพี่ล็อกไปแล้วแล้วพี่จำได้ว่าพี่ทำแล้ว พี่จะใช้ remember locking เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะจำไว้เลย ความแตกต่างของพวกนี้เพื่อที่หนูจะได้ไม่งง ข้อสอบมันจะถามแค่ว่า คนคนนี้ทำแล้วหรือยัง เข้าใจไหมทำแล้วหรือยัง ก็กลับมาที่คำถามและสิ่งที่พี่บอกเดิมๆมา 10 ครั้งแล้วว่า to คือสิ่ง เออ to อ่ะคือที่จะทำแปลว่ามันยังไม่ทำ ส่วน ing แปลว่ามัน ทำไปแล้วเข้าใจไหมโดยตัวอย่างที่ออกข้อสอบมากที่สุดคือคำว่า stop เข้าใจป่ะ stop to smoke กับ stop smoking นะคะอ่ะทวนกันอีกทีหนึ่ง stop smoking แปลว่าสูบบุหรี่ยังคะ สูบแล้ว แล้วเราหยุดสูบบุหรี่ถูกไหมคะ เคลียร์นะ แต่ถ้าเกิดว่า stop to smoke คือเราสูบบุหรี่ยังคะ ยังไม่ได้สูบแปลว่าเราหยุดทำอย่างอื่นๆอ่ะหยุดกิจกรรมอื่นๆในชีวิตอ่ะจะได้ไปสูบบุหรี่ หยุดเพื่อที่จะไปสูบได้ไหมคะเนี่ยลักษณะข้อสอบจะเป็นแบบนี้ลูกก็คือการความแตกต่างระหว่าง to กับ ing ผ่านนะคะ ผ่านนะ โอเคเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเราจบตรงนี้แล้วหนูช่วยทำข้อ 10 ให้พี่นิดหนึ่งนะคะ โอเคอ้าวเดี๋ยวกลับไปทวนดูได้นะ ถ้าเกิดว่าใครตรงนี้ต้องอธิบายช้านิดนึงเพราะอะไรมันยากในความที่จะ การที่จะเข้าใจนะคะ โอเค เดี๋ยวบ๊ายบายทางบ้านก่อนแล้วก็มาเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะ อ้าวทำ10เลยลูก ข้อ 10อะสรุปว่าผู้ชายคนนี้เขาจะไปรับผู้หญิงปะ?